สภาพดีเลยครับพี่น้อง แคทครับ สามศูนย์แปด ดีครับ สภาพดี ความงาม สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ รีวิวรถ รถขุดครับ รถแคท เป็น แคทน้อยครับ เทียบเท่ากับเจ็ดสิบ สามศูนย์แปด ดี ครับ สภาพพร้อมใช้ครับ ขายเลยพี่น้องมันจะขาย เจ้าของมันจะขายครับคันนี้ บูมอาร์มสวยครับ ขายในราคาหกแสนครับ สภาพนี่แหละครับ ตามสภาพ ใช้งานได้ครับ ใช้งาน ใช้งานได้แบบดีเลย นี่ครับ ช่วงล่างสวย ช่วงบนก็สวยครับ เอ็นไอเอลแนนครับ บูมอาร์มก็สวยครับ เนี่ยครับบุกี้ รถเก่านอกครับ รถเก่านอก เก่านอก แต่ว่ามาใส่ในไทยแล้วครับ มีแอร์ครับ แอร์เย็น เครื่องดี ขอโทษกันอีก ขอโทษนิ่มครับ นิ่ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มยังสวยนะครับ ปั๊มสวย กันได้เบิ่งกัน สภาพสวยครับ หกแสนต่อรองครับ หกแสนต่อรอง ครับยังงามอยู่เลยครับพี่น้อง บุกี้ครับ บุกี้ใหญ่ครับ บุกี้ ไป ภายใน นี่ครับภายใน เบาะทำใหม่ครับ นี่แอร์นะครับพี่น้อง แอร์เย็น control นิ่มครับ control นิ่มเลย นิ่มกิ๊บครับ control แต่มีสี สีบ่งามเนี่ยนิดหน่อยครับ ตรงนี้ ตรงประตูนิดนึง สีไม่ค่อยสวยครับ อีกฝั่งครับตัวนี้เป็นหม้อน้ำครับฝั่งนี้ ยังสะอาดนะครับยังถือว่าโอเคครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับทักมาเลย ต่อมาได้ หกแสนครับหกแสนต่อรอง ใจติดต่อกับศูนย์เก้าห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกสามศูนย์ครับเบอร์ ไว้สำหรับเขาซอยครับซอยหรือว่าในป่ายางป่าอย่างนั้นนะครับเหตุงาน ตามตอกซอกซอยครับรุ่นนี้ ขุดฟุตติ้งครับเหมาะเลย เราจะให้เบิ่งข้างบนครับพาไปเบิ่งข้างบนอีกครับ คันนี้บ่มีลายแยกเลยครับบ่มีลายแยกเนี่ยครับปั๊ม แต่ก็โทนก็แจ๋วครับ ยังถือว่าโอเคครับ ไม่มีลายแยก เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งไอ้เครื่องยนต์ครับ โอ้ โอ้นี่ครับเป็นล็อกไปนี่ โอ้มีตัวล็อกอยู่ นี่ครับยึดตัวล็อกตรงนี้ โอ้ เป็น เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับคันนี้ โอ้ ปิดไปครับว่าสิเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นล็อกของ เดี๋ยว น่าจะครับ อืมเป็นเลยครับ แอะแงอยู่หลังเก๋งครับหัวเก๋งยังสภาพสวย จะมีแต่ตรงประตูนะครับ นี่ครับปูมอาร์ม ปูมก็ยังแจ๋วครับ สภาพโดยรวม เครื่องยนต์ติดง่ายเลยครับ คันนี้ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงเล็กน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนครับ นี่ครับ ติดง่ายๆครับ ให้พี่น้องได้ฟังเสียง เสียงเพิ่น นี่ครับคันนี้ เสียงเงียบกริบเลยครับพี่น้อง ตักไว้ครับ ตักใส่หกล้อครับคล่องเลยครับคันนี้โอ้ มีแอร์มีอย่างครับ ใครสนใจติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้แหละครับติดต่อผมได้เลย นี่ครับหน้าจอเป็นแบบนี้ครับ มีแอร์มีหยังครบครับ อื ดัดซะก่อนครับ พอดี เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ มาถ่ายให้ ทุกท่านได้เบิ่งกัน ใครสนใจครับพร้อมใช้ได้ครับรถคันนี้ เปิดมีเทรลเลอร์พร้อมเลยครับอยู่นี้เทรลเลอร์สำหรับลากรถเล็กนี่ครับ ใครสนใจขายใส่กันเลยก็มีครับสายใส่กันเลยก็ได้ครับเปิดว่า ใจติดต่อมาเลยครับ ครับนี่ยังงามอยู่เลยครับรถชุดนี้ โอเคครับ คลิปนี้จบไปจับกับเจ้าแคทน้อยครับนี่แหละครับ ฝากขายครับฝากขายใครสนใจติดต่อครับ งาน พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ